สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตหน้าเฮียนหน่อย หน้าเฮียนหน่อยเฮาเป็นจังไดแน่เนาะฮอดเดือน5ฟ้า6มาแล้วอันใด เป็นจังไดพืชผักพืชพันธุ์ธัญญาหารอันใดงามบ่งามพาพี่น้องมาเบิ่งเลยครับมีหยังแหน่ ฝนตกมา หลายเที่ยแล้ว ไผ่ก็กำลังออกใบกำลังเขียวกำลังงามแล้วครับ แต่ว่ากับบ่ทันออกนอดอก นี่สองสามกอนี่บ่ทันออกนอดอก แต่ว่าใบก็สดชื่นขึ้น แต่ว่ากอนี่ออกนอหลายนอแล้วครับนี่ กิมซุ่งนี่ออกหลายนอแล้ว นี่นอหนึ่งกำลังขึ้น นี่ห้อยตัดไป หลายนอแล้วนี่ห้อยตัดไปนอบักง่ายเลย นี่ก็ห้อยแม่บ้านตัดไป หมู่บ้านก่อนนี่นอบักง่ายเลย นอหนึ่งกำลังขึ้นทาง นี่ก็ห้อยตัดไป หลายนอแล้วอยู่ทางสองนอ ทางนี้ก็กำลังเกิดครับนี่ กำลังเกิดหลายนออยู่ ทางนี้ก็ตัดไปแล้ว ไอ้ แบบนี้สิเกิดนอเร็วกว่าครับนี่กิมซุ่งนี่สิเกิดนอเร็วกว่า ซุ่มนั่นสีซ่าเนี่ย ยังบ่ทันออกนอเลย สองสามก่อน แต่ว่ากิมซุ่งนี่กินไปหลายนอแล้วนี่ ออกนอเร็วครับพันนี่ เกิดนอเร็ว มันเป็นกับอยู่ใกล้โอ่งน้ำบ่นี่ นี่ก๊อกน้ำ นี่ก๊อกน้ำ ใส่น้ำล้างถ้วยล้างหยังก็เทลงนี่มันอยู่ใกล้กับไผ่ อาจสิเป็นได้ มันได้ออกนอไว้ แต่ว่าอันนี้ก็ อยู่ใกล้โอ่งน้ำอยู่นี่ยามลูกไส้มาเล่นน้ำอยู่นี่ก็ เทลงนี่คือกันแต่ว่ามันก็บ่ออกนอ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง สวนลำไย ลำไยก็งามอยู่พี่น้อง นี่อายุ4 ปีแล้ว งามงาม แต่ว่าปีนี้บ่เป็นหน่วยปีกายเป็นอยู่เด้ ปีกายเป็นหน่วยหลายอยู่ กับบ่ทันได้เต็มที่หรอกผมคิดว่าปีนี้มันสิเป็นเต็มที่มันกลับบ่เป็นหน่วยปีนี้ มันเป็นหยังบุญ ที่จริงปีนี้นะสิเป็นหน่วยเต็มที่เด้ หรือว่ามันบ่ทันเป็นบ่ผมว่า งามงาม เบิ่งแต่ละต้นดิล่ะ ต้นบ่งามก็มีว่านี่ ต้นบ่งามก็มี คนก็บ่ใครมีเวลาดูแลใส่ใจมันปานใดต้นนี้ ก็เลยบ่ทันหมู่ นี่ต้นงามๆทางนี้ เป็นภูมิดีดีพี่น้อง ดินทางนี้ดินดี แต่ดินทางนั้นบ่ปานใดนั่น ดินทางนี้บ่ปานใด ดินบ่ดีต้นก็เลยบ่ค่อยงาม นี่ปีนี้เป็นหน่วยต้นเดียวหันบ่ดกดอกนี่ เป็นหน่วยหน่อยๆบ่ดก ต้นนี้ก็บ่สมบูรณ์นำ เป็นหน่วยต้นเดียว เป็นก็เป็นแบบบ่สมบูรณ์ เบิ่งลำไย เบิ่งลำไยแล้ว สิพาพี่น้องไปเบิ่ง บักมี่ ขนุน บักม่วงกระดกอยู่ครับ ม่วงกระดกแม่บ้านเพิ่นเก็บไป 2-3 เที่ยวแล้ว แต่ว่าก็บ่ดกปานปีกายเลยปีกายดกดกกว่านี้ปีนี้บ่ปานใดดอกแต่พอได้กินอยู่ หน่วยงามๆสมบูรณ์ดีบักม่วง แต่ว่าก็บ่ได้ห่อ ช่วงนั้นว่าสิเอาถุงยางมาห่อก็ลืม บัด มื้อใดก็ลืมบัดหลายมื้อมากเลยโอ๊ยมันกลายเวลาห่อแล้วบ่ห่อหัวมันดอกว่าซั่น ปล่อยเลยว่าซั่น ก็ดีอยู่ครับบ่ค่อยแตกเด้ ปีกายนี่ดกดกแต่ก็แตกหลาย ปีนี้ดกบ่ปานปีกายดอกแต่ก็ดีมันบ่แตกนั่น บ่มีแตกดอกครับปีนี้แตกน้อยที่สุด นี่ที่ละ หน่วยดีอยู่งามอยู่ สมบูรณ์ดี แก่ล่ะพอเก็บแล้วพอเก็บไปบ่มแล้วนี่ แม่บ้านเพิ่นเก็บไปบ่ม2 เที่ยวแล้ว พอได้กินแล้วครับบักม่วงบ่หลายต้นดอก บัดนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ผมแปลกใจอยู่มันเป็นอิหยัง บักมี่ต้นนี้ บักมี่ต้นนี้ก็2 ปี กำลังสิเข้าปี3นี่งามงามมันงามเร็วอีหลีบักมี่ต้นนี้ งามเร็วใหญ่เร็ว มานี่ผมมาหน้ามือนี่พอถ้าผมเข้ามาปุ๊บผมแปลกใจเลย นี่พี่น้อง ใบบักมี่มันโลนเต็มเลย ใบบักมี่โลนเต็มห่มเลยใบเขียวๆ มันเป็นอีหยังบุนี่ โลนเต็มห่มเลย ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งมันเป็นอีหยัง ส่วนมากถ้าเป็นต้นบักย่อนี่ ผมเอาต้นย่อมาปลูกไว้ต้นหนึ่ง อยู่ข้างกระท่อมนี่งามๆเหมือนกันนี่ ถ้าย่อนี่สิเป็นจีนูนดำ สิเป็นจีนูนดำมาทุกปีแต่ว่าปีนี้บ่ทันเห็น แต่ว่าบักมี่นี่ผมบ่เคยเห็น ผมบ่เคยเห็นบ่เคยรู้จัก ผมเลยสิพาพี่น้องมาตรวจสอบเบิ่งมันเกิดอิหยังขึ้น ที่ละพี่น้อง ผมก็บ่ได้มาเบิ่งกลางคืนว่ามันมีแมง จีนูนหรืออิหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน เนี่ย ที่มันเบิ่งกลางคืนบ่จั่งสิเห็นผมว่า ผมก็บ่ได้มาเบิ่งกลางคืนมามื้อนี้มาเห็นใบเต็มดินเลย แปลก แต่กี้แต่ก่อนผมก็บ่เคยเห็น มันสิเป็นห้อย เป็นห้อยจั่งใดเนาะ หาเบิ่งห้อยมัน หม่องใบมันร่วงขาดลงมันเป็นห้อยแบบใด สังเกตเบิ่งใบที่มันขาดลง เป็นคือห้อยแมงจีนูนครับ เป็นคือห้อยแมงจีนูน แต่ปกติจีนูนมันสิเข้าต้นบักย่อเด้ เข้าต้นย่อต้นแค่ นี่ต้นนี้แปลก โอ้นี่พี่น้องเห็นแล้วนี่นี่นี่ นี่ นี่ว่าหึ แม่นแต่แท้เด้อนี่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  นี่ นี่เห็นตัวแล้วนี่ นี่แท้ๆเพิ่นนี่คักๆนี่ ต้องแม่น ต้องแม่นแท้เลยนี่ หาเบิ่งอีกก่อน เอ้ามันเป็นไปได้อยู่บ่คือแม่งอันนี้ ผมก็บ่เคยรู้จัก หาเบิ่งอีกก่อน หรือมันแม่งอีหยัง หรือมันแม่งอย่างอื่นบ่หรือโตมันนี่ ว่าตัวอันนี้มันคือสิโลนหลายแต่พี่น้องเต็มดินเลย โอ้นั่นเห็นอีกแล้วตัวนึง นั่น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 เห็นอีกแล้วตัวนึงนั่นนั่น บังใบอยู่เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องจับเบิ่ง นี่เด็ดปีกมันไว้แล้ว ผมเด็ดปีกมันถิ่มลงในถังแล้วหาเบิ่งตัวใหม่อีกก่อน เอ๊ะถ้าเป็นแมงอันนี้มันสามารถกัดได้หลายปานนี้บ่พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยว ต่อยลงมาเบิ่ง ได้ล่ะ โอ้มันหนุ่มดีเถอะเด้บ่อยากโลนเด้ ไปล่ะ นี่พี่น้องเห็นตัวมันแล้ว ได้ตัวมันแล้ว โจรขนุน มันแท้ๆ ต้องเป็นเพิ่นนี่ล่ะนี่ นี่ฮะได้3ตัวแล้วนี่ แต่ว่าผมว่ามันต้องเป็น กลางคืนมันต้องหลายตัวกว่านี้ นี่ผมเบอร์หาตอนนี้ได้3ตัวแล้วนี่ โอ้โหตัวที่4เห็นไตอยู่หุ่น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  โอ้ยบินไปแล้ว บินไปแล้วบินไปแล้วตัวที่4บินไปแล้ว มันไหวโตแล้วพี่น้อง หุ่นหุ่นตัวบอกไงเลย เบิ่งฝีมือเพิ่นพี่น้องเพิ่น ใบบักมีอ่อนกองอีเล่เลย ฝีมือเพิ่น นี่จับตัวเพิ่นได้แล้วนี่ จับได้5ตัวบินไปบินหนีก็มี ได้ตัวเพิ่นแล้วโจรขนุนนี่ตัวไล่เลย ปล่อยไว้บ่ได้แล้วนี่ นี่ขนาดคืนเดียวก็ซ้ำนี่แล้วนี่ ปล่อยไว้หลายคืนบ่ได้แล้วนี่ ผมว่ากลางคืนน่าสิหลายตัวกว่านี้ นี่ผมมาเบิ่งยามกลางเว้นเห็น5ตัว จับตัวได้แล้วโจรขนุน อันตรายมากเลย เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้แหละคลิปหน้าค่อยพอกัน จับโจรได้แล้ว วันนี้ผมก็สิเข้าไปบ้านออกไปสวนทะเลจักหน่อย สำหรับคลิปนี้ก็พอกันเท่านี้แหละ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจซอยผมต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สำบายดีสุผู้สุคน คลิปหน้าพ้อกันสวัสดีครับ